อ่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่มนักเลงเกมโต๊ะทุกคนนะครับ ก็ ค่ำคืนนี้นะครับพอดีว่ายังไม่นอนนะครับตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะครับพอดีทดสอบสูตรอยู่นะครับก็แตกไปรอบหนึ่งแต่ว่า ลงเงินแบบสเปะสปะนะครับเพราะว่าทดลองตรงนั้นตรงนี้นะครับจน จนกระทั่งตอนนี้คือ รู้นะครับอะไรบางอย่างนะครับก็เลยเอามา ให้ทุกคนได้ได้ทดสอบกันนะครับแต่ว่าผมทดสอบก่อนแล้วนะไม่ใช่แบบเราไม่ผ่านการทดสอบจากผมก่อนแล้วก็เอามาให้ทุกคนทดสอบเนี่ยจะเสียตังค์เปล่านะครับผมยอมเสียตังค์ก่อน นะครับอ่ะสูตรนี้ก็คือสูตรอ่า ดี เอ็น เอ หนึ่งสองนะครับ เอส โอ นะครับของพี่แมนนะครับเนี่ยชื่อจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่แมนรับไม่ได้รับบ่ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสามเดือนสองก็คือวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอยู่ในกลุ่ม Epic เก่านะครับแต่ว่าเป็นสูตรที่ไม่ดังแต่ผมบอกเลยว่า สูตรเนี้ยโคตร สุดยอดเลยนะครับ เอามาดูที่หน้าตาสูตรก่อนนะครับ มาดูที่หน้าตาสูตรก่อนผมเปิดให้หมดนะ อ่าหน้าตาสูตรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมี ดี เอ็น เอ ทั้งหมดหนึ่ง สอง สามและสี่นะครับมีทั้งหมดสี่ ดี เอ็น เอ ด้วยกันนะครับ ความหมายของแต่ละ ดี เอ็น เอ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ดี เอ็น เอ หนึ่งเนี่ยจะเป็นเขามังกรนะครับชนะมังกรทั้งหมดเลยนะครับเฉพาะมังกรนะ อ่าก็จะแพ้ปิงปองนะครับถ้าเจอปิงปองก็จะแพ้ยาวๆ ดี เอ็น เอ ที่สองนะครับจะเป็น ดี เอ็น เอ ปิงปองนะครับ ดี เอ็น เอ ปิงปองเนี่ยก็ชนะทุกเขาแต่ว่าจะแพ้นะครับก็คือมังกรยาวๆก็จะแพ้ นะครับ ดี เอ็น เอ สามเนี่ยชนะทุกเขานะครับแพ้อยู่แค่เขาเดียวก็คือสามตัดหนึ่ง นะครับ แล้วก็อันต่อมาก็คือ จะเป็น ดี เอ็น เอ บวกลบ ดี เอ็น เอ บวกลบเนี่ยก็คือเป็นอ่า เขาเรียกอะไรเป็นเขาไอเนี่ยครับเล่น เขาเรียกอะไรตัวรองอ่าเล่นตัวรองเพราะฉะนั้นแพ้ที่จะเขาก็คือแพ้เขาคู่นะครับจริงๆมีแค่สี่ตัวเนี่ยหากินได้ตลอดเลยนะครับเพราะว่ามัน จากการศึกษารอบนี้ของผมนะผมทำให้ผมเข้าใจนะครับเข้าใจสูตรเนี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือในตอนแรกนะครับก็ในช่วงของการ test นะครับผมได้ test ดี เอ็น เอ สาม ก็คือแพ้สามตัดหนึ่งเพราะว่าตัวที่แพ้สามตัดหนึ่งเนี่ยโหมันดีมากนะครับตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ยนะฮะถ้าเล่นเฉพาะสามตัดหนึ่งเนี่ยแล้วไม่มีไม่มีสามตัดหนึ่งโผล่มาเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะสุดที่ไม้ห้าเท่านั้นถ้าไม่มีสามตัดหนึ่งโผล่มาเลยนะ สูตรเนี้ย ดี เอ็น เอ สามเนี่ย จะ ไปไกลสุดแค่ไม้ห้า นะครับ อ่า ทีเนี้ยผมก็เลยหาวิธีแก้มานานมากแล้วทำไม่ได้นะครับ เมื่อหัวค่ำนี่ก็เลยเทสว่าสามตัดหนึ่งเนี่ยลองใช้ ดี เอ็น เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นมังกร นะครับในการเล่นโดยการผิดสาม ตามสามนะครับ เศษหนึ่งเนี่ยก็กลับมาที่เดิม นะครับ ปรากฏว่าก็ก็ใช้ได้นะครับมีถึงไม้เจ็ดนะครับแต่ว่ารู้สึกแค่รอบเดียวสองรอบนะครับไม่ไม่เยอะไม่เยอะนานๆมาทีนะครับนานๆให้เห็นที ทีเนี้ยเมื่อตอนอ่าดึกมาหน่อยนะครับประมาณสักช่วงสามทุ่ม นะครับ ช่วงสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยผมก็เปลี่ยนนะครับผมก็งงว่าเอ๊ะ ดี เอ็น เอ บวกลบนี่คืออะไรซึ่งแต่ก่อนไม่ทราบนะครับปรากฏว่าพอพอมันแพ้คู่อ๋อมีประสบการณ์นะครับแพ้คู่มันก็คือตามตัวรองซึ่งเรารู้ดีอยู่แล้วว่าตัวการตามตัวรองเนี่ยมันดีมากสูตรตามตัวรองเนี่ยดีมากแต่มันจะแพ้เขาคู่ทีเนี้ยจะเอาอะไรมา มาทดแทนเขาคู่เวลามันแพ้นะครับผมก็เลยใช้ปิงปองในการทดแทนปรากฏว่าใช้ได้นะครับ ทีเนี้ย แนวทางการทดสอบถ้าใครอยากทดสอบนะครับให้จับคู่ครับ สมมติว่าใครอยากเล่น ดี เอ็น เอ สาม ให้จับคู่กับ ดี เอ็น เอ หนึ่ง นะ ใครเล่น ดี เอ็น เอ บวกลบนะครับให้จับคู่กับ ดี เอ็น เอ สอง นะครับถามว่า สุดไปที่กี่ไม้เจ็ดไม้ครับแต่ว่านานมากผมเล่นหลายห้องมากเจอแค่ห้องเดียวนะครับมีเขาเหมือนกันมีเขาที่เจอนะครับแต่เจ็ดไม้แต่ว่าก็นานมากนะครับนานมากเจอแค่ครั้งเดียวเอง ทีนี้ผมเคยจับคู่ ดี เอ็น เอ บวกลบกับ ดี เอ็น เอ สาม ครับ ก็ใช้ได้ก็ถึงไม้เจ็ดเหมือนกันแค่ครั้งเดียวเพิ่งเจอนะครับก็เล่นหลายห้องพอสมควรนะครับกว่าจะเจอ ก็เล่นได้ นะครับแต่เน้นที่ อ่าสองตัวเนี้ย ดี เอ็น เอ บวกลบกับ ดี เอ็น เอ สาม เนี่ยสามารถเล่นได้สาม สามอ่าผิดสามตามสี่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องผิดสามนะครับผิดสี่ไม่ได้เพราะผมเคยเล่นผิดสี่แล้วตายนะครับตายทะลุเลยนะครับทะลุเจ็ดไม้ อันนี้สามารถผิดสามตามสี่ได้นะ ดี เอ็น เอ บวกลบกับ ดี เอ็น เอ สาม นะครับมันก็ค้ำกันอยู่แหละแต่ว่า ก็เอาไปลองดูแล้วกันเพราะว่าผมลองแล้วแบบไม่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับทีนี้ล่าสุดที่ที่ผ่านผ่านเลยนะครับก็คือผมเอาช่องสีดำมาปิดนะ ผมใช้ ดี เอ็น เอ เขารองนะครับก็คือบวกลบนะครับสู้กันกับ ตัวนี้ครับ ดี เอ็น เอ สอง ก็คือปิงปองครับ นะสู้สองตัวนี้นะครับถามว่ามีไม้เจ็ดไหมมีความรู้สึกว่ามี จำไม่แม่นนะจำไม่แม่นตอนนั้นอยู่ที่ประมาณอ่า กำไรอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยหรือพันหนึ่งนี่แหละแล้วผมก็เล่นมาจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยโดยใช้ ดี เอ็น เอ บวกลบหรือว่าเขารอง กับปิงปองช่วยกันนะครับก็คือผิดสาม ตัวเนี้ยผิดสามตามสี่ได้นะครับ ไม่ผิดผิดสามตามสี่ได้นะครับใช้ได้ นะครับหรือใครไม่ไม่มั่นใจก็ผิดสามตามสามก่อนก็ได้แต่ว่าผิดสามตามสี่ได้ ดี เอ็น เอ บวกลบเนี่ยชนะทุกเขายกเว้นเขาคู่แล้วก็ปิงปองเนี่ยชนะเฉพาะปิงปองอ่าชนะทุกเขาเหมือนกันยกเว้นมังกร นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้ ใช้ได้จริงๆมันจับคู่ใช้ได้หมดเลยใครอยากทดลองได้หมดนะครับใครอยากทดลองได้หมดแต่เน้นให้ที่ ผิดสามตามสี่นะครับยกเว้นว่า อ่า ดี เอ็น เอ สามนะครับกับ ดี เอ็น เอ หนึ่งเนี่ยต้องเป็นผิดสามตามสามอย่าผิดสามตามสี่นะครับ ที่เหลือเนี่ยผิดสามตามสี่ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมได้กำไรมาพอสมควรเลย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับจาก ทุนของอันนี้นะครับทุนห้าร้อยนะครับผมใช้ทุนห้าร้อยนะครับก็กำไรพันหนึ่งก็ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปใช้ดูกันแล้วกันนะครับหรือถ้าใครไม่กล้าก็เป็นผิดสามตามสามก็ได้นะครับ ผิดสามตามสามแล้วก็อีกไม้หนึ่งก็ไปอีกช่องหนึ่งเปลี่ยนไปอีกช่องหนึ่งนะครับก็ได้ นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เข้าไม้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เข้าไม้หกก็นานๆมาทีเช่นเดียวกันนะครับอาอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะอาจจะกดๆให้ดูก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม อ่าพวก ชีตนี้เบามากนะครับมันจะค่อนข้างจดได้เร็วไม่หน่วง นะครับไม่เหมือนชีตก่อนหน้านี้ข้อมูลมันเยอะนะครับมันก็จะหน่วงไม่ใช่หน่วงเพราะคอมคุณอย่างเดียวนะบางทีชีตเนี่ยมันมีอ่า เขาเรียกว่าไงมันมีข้อมูลเยอะนะครับมันก็จะหน่วงหน่วงหน่อย นะครับ เนี่ยคือเล่นเล่นสบายมากนะครับเล่นสบายมากแบบไม่ไม่เครียดเลยนะครับเล่นสบายมากนะครับ ยิ่งยิ่งผมมาใช้สองตัวนี้ยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับรู้สึกว่ามันมันเข้าดีนะครับ ก็น่าจะดันดันได้ดีอยู่นะครับคิดว่านะแต่ไม่รู้ว่าจะดีเท่าอ่าไปเล่นสองห้าหกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะต้องลองดูนะครับทางใครทางมันนะไอ้ส่วนนี้ นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อ่าบางทีเดี๋ยวอาจผมอาจจะต้องเนี่ยเห็นไหมคือบางทีมันผิดจังหวะมันก็มันก็มาอย่างนี้ได้นะครับเจออย่างนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามตอนนี้ผมอยู่ที่ห้าบาทสิบห้าบาทนะ ผมอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สามเลเวลหก อ่าเห็นไหมเข้าละ บางทีมันเข้าตั้งแต่ไม้สี่ครับบางทีก็เข้าไม้ห้าไม้สี่ไม้ห้าเนี่ยก็บ่อยพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้ามันถ้ามันไม่บิดเบี้ยวสักเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเข้าหนึ่ง สอง สามตลอด นะครับ เข้าไม้หนึ่งรัวๆก็ก็ก็ได้ก็ได้อยู่นะครับ อย่างที่ย้ำเตือนกันนะครับมันอยู่ที่จังหวะไพ่นะครับไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่นเลยอยู่ที่จังหวะไพ่ของเราของแต่ละคนนะครับ ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าในกลุ่มเราเนี่ยผมเชื่อว่าทำเงินกันได้อยู่แล้วนะครับ มันก็มีสูตรที่จะช่วยทำเงินพอสมควรอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ผมเล่นจนถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกเหมือนเดิมนะครับ เอ่อไม่อยากเล่นไปไกลกว่านี้จริงๆผมว่าเล่นไกลได้นะผมเชื่อว่ามันได้อะสูตรเนี้ย นะครับแต่ว่าแค่แบบว่า เอ่อก็เขาเรียกอะไรประกันความเสี่ยงเนาะเขาเรียกประกันความเสี่ยงนะครับผมก็ไม่อยากให้มันไปไปไกลนะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับอันนี้เล่นให้ดูนิดหน่อย น่าจะเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่ามัน ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเนี่ยผ่านละนะครับเรียบร้อยนะครับลองดูแล้วกันนะครับ ใครจะใช้แบบผมก็ได้หรือว่าจะลองจับคู่อื่นก็ได้นะเพราะว่า อยู่อยู่ที่จังหวะของแต่ละคนจริงๆนะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าจะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับมี มีอะไรก็สอบถามกันได้นะ สำหรับ ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินกันใหม่ สวัสดีครับ